พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเรียนเรื่องของกระแสของโลกในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการปรับตัวของภาคเอกชนไปสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีส่วนสำคัญมากธุรกิจที่จะยืนอยู่ได้ในโลกสมัยใหม่ก็ต้องเป็นธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเราจะเห็นธุรกิจที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในการทำธุรกิจน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีโอกาสการทำธุรกิจมากขึ้นไปเรื่อยๆเป็นหน้าที่ของภาครัฐที่จะสนับสนุนให้ภาคเอกชนก้าวเข้าไปสู่ความเป็นมิตรทางสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมสีเขียวที่เกี่ยวกับบนบกและสิ่งแวดล้อมที่วันนี้ได้มีการเริ่มต้นขึ้นใหม่คือสิ่งแวดล้อมทางทะเลหรือเศรษฐกิจสีน้ำเงินวันนี้ก็ต้องชื่นชมทาง Exim ที่ได้ออกผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ในการที่จะไปสนับสนุนภาคเอกชนในการที่จะไปสู่การเป็นมิตรทางสิ่งแวดล้อมทางสีน้ำเงินเรื่องของ Blue Bond เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สำคัญเป็นการจับมือกันระหว่าง Exim พันธมิตรและภาคเอกชนตามภาคส่วนเข้ามาจับมือกันทำให้สินเชื่อหรือสภาพคล่องที่ถูกปล่อยมาจากพันธมิตรมีราคาถูกกว่าบอนด์ปกติถึง 17 basis point นั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงต้นทุนทางการเงินก็จะต่ำลงนั่นหมายถึงว่าเวลาส่งต่อไปที่ภาคเอกชนที่สนับสนุนสิ่งแวดล้อมสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็จะได้มีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำลงนั่นหมายถึงว่าเขาก็จะสามารถพัฒนาธุรกิจไปได้มากยิ่งขึ้นนั่นก็ทำให้ประเทศไทยนั้นเข้าสู่เศรษฐกิจทางสีน้ำเงินมากยิ่งขึ้นแต่ประเทศไทยเนี่ยมีธุรกิจทางด้านการประมงค่อนข้างสูงเป็น 26% ของการจ้างงานซึ่งมีส่วนค่อนข้างเยอะแต่ก็ยังเล็กอยู่ในการที่จะพัฒนาในทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวไปสู่สิ่งแวดล้อมสีน้ำเงินวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของพอร์ตของ Exim ในเรื่องของ Blue และ Green เนี่ยเศรษฐกิจสีเขียวและเศรษฐกิจสีน้ำเงิน Exim เป็นอันดับหนึ่งของสถาบันการเงินทั้งประเทศอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกนะต้องชื่นชมเป็น Exim เป็นสถาบันการเงินที่ไม่ได้ใหญ่ถ้าพูดถึงไซส์แต่ถ้าหากไปดูในพอร์ตที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งนั่นหมายถึงว่าอะไรนั่นหมายถึงวิสัยทัศน์และการมองขาดในเรื่องของเทรนด์โลกเป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมไปทาง Exim ต้องบอกก่อนว่าการเป็น Financial Hub Financial Hub นี่หมายถึงรวมสถาบันการเงินสถาบันการเงินเนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปทางซ้ายหรือไปทางขวาหรือไปข้างหน้าหรือถอยหลังสถาบันการเงินสำคัญมากเพราะสถาบันการเงินมีส่วนในการที่จะกำหนดว่าจะให้สินเชื่อใครให้สินเชื่อด้วยอัตราเท่าไหร่ให้สินเชื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมไหนเพราะฉะนั้น Financial Hub ต้องสร้างสถาบันการเงินที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ในการที่จะพัฒนาประเทศเราใช้สถาบันการเงินเป็นตัวกลไกในการที่จะผลักดันอุตสาหกรรมนั้นๆที่เห็นว่ามีอนาคตและไม่สนับสนุนอุตสาหกรรมนั้นๆที่ไม่นำไปสู่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหรืออาจจะไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆก็จะมีทั้ง incentive จากภาครัฐเองในการที่จะสนับสนุนด้านสิ่งแวดล้อมและ incentive จากภาคเอกชนที่เขาจับมือกันเองเช่นวันนี้เป็นต้นเป็นความร่วมมือระหว่างทาง Exim กับหน่วยงานพันธมิตรที่ปล่อยสินเชื่อสภาพคล่องในอัตราที่ต่ำต้องบอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีว่าภาคเอกชนไทยมีความต้องการในการที่จะพัฒนาไปสู่ภาคเอกชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในส่วนของจำนวนเม็ดเงินต้องมีการขยับขยายต่อไปต้องไปดูว่า ตัวพันธมิตรความสามารถในการปล่อยสภาพคล่องจากพันธมิตรมาสู่ Exim เพื่อไปปล่อยให้ภาคเอกชนเนี่ยภาคพันธมิตรมีขนาดอยู่เท่าไหร่และสามารถขยายได้ขนาดไหนวันนี้เป็นจำนวนที่ไม่น้อยนะ 3,000 ล้านก้อนแรกในเฟสแรกเกณฑ์เนี่ยตอนนี้มี demand อยู่ในตลาด 10,000 ล้าน demand ที่มีอยู่แล้ว แล้วเราคาดหวังว่า 3,000 เนี่ยใช้หมดอย่างรวดเร็ว Exim ได้สภาพคล่องมาในราคาที่ต่ำกว่าที่ 2.78 ต่ำกว่าบอลปกติ แล้วก็จะไปปล่อยที่ 3.85 ภายใน 3 ปี ก็เป็น rate ที่ต่ำถ้าเทียบกับภาคเอกชนปกติ เพราะอะไร เพราะว่าภาคเอกชนอันนี้สนับสนุนการหรือเตรียมความพร้อมในการที่จะก้าวไปสู่เศรษฐกิจสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรสนับสนุนโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอร์ตของเรานะสิ้นปีนี้เฉพาะในส่วนที่เป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินน่าจะแตะตัวเลข 70,000 ล้าน ตอนนี้ที่มีdemand เข้ามามัน over 10,000 ล้าน ถามว่าไซส์ของ Blue Economy เนี่ยหรือว่าเศรษฐกิจสีน้ำเงินของประเทศไทยเนี่ยใหญ่ไหมต้องกล่าวกับพี่ๆตอนนี้ว่าใหญ่มาก 5 ล้านล้านหรือ 30% ของ GDP หลายๆคนอาจจะลืมไปว่าเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ก็ Blue โรงแรมที่อยู่ตามชายฝั่งทะเลทั้งหมดก็ Blue ผู้เล่นในอุตสาหกรรมปฐมภูมิอย่างเม็ดพลาสติกหลาย ๆ บริษัทที่เราก็ได้ไปดูกันมาเนี่ยที่ไปเก็บไอ้ตัวที่เราเรียกว่า Ocean Bound Plastic ก็คือที่มันลอยมาตามขอบทะเลชายฝั่งอันนั้นเอามารีไซเคิลก็ blue ในมุมของการดูแลสิ่งแวดล้อมทางทะเล เช่นอาหารทะเลแปรรูปเนี่ยเจ้าใหญ่ๆ 3-4 เจ้าในประเทศไทยก็ blue เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าใหญ่มากเอาแค่ตัวเม็ดเงินเทียบเท่า 30% ของ GDP ทำไมคนถึงถวิลหาสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น blue instrument หรือว่า green instrument เพราะว่านักลงทุนก็เคลมได้ว่าเขาลงทุนในพอร์ตที่ blue อย่างวันนี้เนี่ยเราออก 3 ปี 2.78% เรามีdemand เห็นตัวเลขละ 2.5 เท่าก็เกือบเกือบหมื่นล้าน ประเด็นว่าคนอยากซื้อของ blue เพื่อที่จะไปเคลมกับคนที่เป็น investor ตัวเล็กๆ เวลามาลงทุนในพอร์ตเขาว่าพอร์ตนี้สีน้ำเงินนะมันก็ได้สิ่งที่เราเรียกว่า good will แล้วเวลาเราบอกว่าเรา blue เนี่ยเราไม่ได้บอกว่าฉัน blue นะเพราะว่าฉันระบายสีน้ำเงินหน้าตึกแต่เรามีบริษัท DNV ประเทศไทย ซึ่งเป็นคนที่เป็น verifier อันดับ top ของโลก มี ADB ที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาในการสร้างคู่มือเศรษฐกิจสีเขียวและสีน้ำเงินให้กับบ้าน Exim หลังนี้ เพราะในวันนี้เนี่ยเราถึงมีความพร้อมในการที่จะบอกว่าทำไมเราถึงเอาเงินของท่านมา แล้วเราปล่อยในอุตสาหกรรมที่ทุกๆ คนก็มี certifier หรือว่าที่เราเรียกว่า third party opinion ในการที่จะบอกว่าถ้าธุรกิจรายนี้ blue ไม่ blue เนี่ยไม่ใช่ว่าเราสักแต่ว่าให้แต่เรามีคนที่เข้าไป certify เรียบร้อยแล้วว่าเขา blue จริง และในบางครั้งนี่มันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ บางคนยังไม่ blue ตอนนี้เขาเริ่มเห็นแล้วว่าถ้า blue สิ่งที่เขาได้ทันทีคือต้นทุนเงินที่ถูกลง เมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะต้องเคยหยิบจับต้นทุนเงินที่4บาท50สำหรับธุรกิจขนาดใหญ่4บาท50 หรือ 5 บาท วันนี้เราปล่อยใน rate ของ 3.85 เกือบเทียบเท่า soft loan เพื่อเป็นการบอกว่าถ้าคุณทำตัวเองให้สะอาดทำประเทศให้สะอาดทำให้สภาวะแวดล้อมทุกอย่างให้มันสะอาด คุณได้ต้นทุนต่ำกว่า rate ปกติเนี่ยเกือบบาท คือตอนนี้เรา มีความคิดกันในฝ่ายจัดการว่าเราจะเอาตัว soft loan เมื่อวานนี้ที่พี่ๆไปที่ออมสินเนี่ยมา blend มันก็จะยิ่งทำให้ผู้เล่นที่เป็น SME เพราะว่าในเกณฑ์ของ soft loan ออมสินเนี่ยคือให้ผู้เล่น SME เข้าถึงแหล่งเงินที่มันเป็นสีเขียวสีน้ำเงินได้ คือต้องเรียนพี่ๆว่าคนที่มีกำลังทรัพย์ และก็กำลังคนในการที่จะสร้างธุรกิจสีเขียวกับสีฟ้าส่วนใหญ่มันคือคนตัวใหญ่แต่วันนี้เราเอาต้นทุนเงินที่ต่ำกว่าต้นทุนเงินตลาด เพื่อไปสร้างกำลังใจให้เขาว่าถ้าเกิดคุณเอาต้นทุนเงินเกือบเกือบ soft loan ไปนี่ช่วยรักษากระบวนการผลิตให้มันปล่อยก๊าซออกมาน้อยลงได้ไหม หรือว่าคุณสามารถที่จะคัดแยกขยะก่อนที่จะรีไซเคิลได้ไหม สิ่งเหล่านี้ครับมันเริ่มต้นจากการสร้าง incentive ให้เขากลับตัวเองให้สามารถที่จะเป็นคนที่มีที่ยืนในเวทีโลกได้ เพราะวันนี้อย่างที่ท่านรัฐมนตรีช่วยได้กรุณากล่าวไป คนไม่เขียวคนไม่น้ำเงิน มันไม่สามารถที่จะมีที่ยืนในตลาดส่งออกได้เลย ในธุรกิจที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันต่างจากธุรกิจสีเขียว สีเขียวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็ได้ของประเทศไทย แต่ในสีน้ำเงินเนี่ยยกตัวอย่างเช่น สิ่งที่เป็นลูกค้าหลักของเราคือธุรกิจเดินเรือขนาดใหญ่ ธุรกิจชิปปิ้งธุรกิจขนส่งพี่ๆจะเห็นว่าใต้ท้องเรือทุกลำเนี่ยมันจะมีน้ำที่เรียกว่าน้ำอับเฉาซึ่งโดยปกติคุณก็จะปล่อยออกมาเรื่อยๆ แต่ในธุรกิจที่เป็นลูกค้าเราแล้วเขาเคลมว่าเขา blue น้ำอับเฉาเนี่ยห้ามปล่อยเลยแม้สักหยดเดียว ระหว่างการเดินเรือ 3 เดือน เราตรวจสอบได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ